ครับสวัสดีครับ อยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม วันนี้ อาส่งของพี่น้อง ตี 4ครับ ออกแต่เช้านะพี่น้อง บินเดียวครับมื้อนี้ แม่บ้านเฮ็ดงานอยู่บ้านครับได้ไปแต่เช้านะพี่น้อง ติดตามเบิ่งยาวๆไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศดีๆให้เบิ่งครับ เข้าไปเบิ่งกันครับ เดี๋ยวผมแจ้งครับพี่น้องผมถ่ายเบิ่งนะครับ เบิ่งบรรยากาศงามๆยามเช้าครับพี่น้อง มาได้ครึ่งทางแล้วครับตี 4 6 โมงเช้าแล้วครับพี่น้องแจ้งแล้วครับ เมืองหมอกกับเมืองภูเขาพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาครับ งามบ่พี่น้อง สุดจัดเลย บรรยากาศดีครับบ่มีฝนครับมีหมอกจักหน่อย เห็นว่าไกลๆพุ่นน่ะพี่น้อง หมอกครับโอ้ย ยางหนาเลยครับ จอดพักรถแป๊บครับเบิ่งยางรถนะครับ เครื่องทางเลยพี่น้อง8 โมงน่าจะฮ้อนครับ ต้องไม่ครับ เช็คสภาพแป๊บนึงครับ อ่อนเติบอยู่ครับ ใส่มามื้อนี้หนักจักหน่อยพี่น้อง3 ตัน 5ครับ แบกตามลูกค้าสั่งครับ นี่ก็สิลงเขาพี่น้อง เบิ่งอยู่บ่ผมสิถ่ายให้เบิ่งครับตอนลงเขาครับ ลงก็สิลงเกียร์2แล้วพี่น้องลงยาวประมาณ2 กิโลครับเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งครับ ไปครับพี่น้องจอดต่อ หลังจากจอดพักได้ประมาณ10 นาทีครับพี่น้องพักยางจักหน่อยครับ แล่นยาวจากบ้านพุ่นละมาครับบ่ได้จอดจักเทื่อจอดพักยางจักหน่อยครับ ร้อนอุ่นนะครับพี่น้อง บ่ร้อนหรอกครับ เพราะว่าอากาศในมื้อเช้ามันเย็นเนาะเมืองหมอกพี่น้องโอ้ยเมืองหมอกกับเมืองภูเขาอีหลีครับ โอ้หลุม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 บ้านพี่น้องมีหมอกแล้วปะเนาะพี่น้องเอ้ย ทั้งนี้นี่โอ้ย ทั้งหนาวทั้งฝนครับต่อกันครับ ต่อฤดูกันคือว่าล่ะฝนก็เริ่มห่างแน่จักหน่อยแล้วครับ ก็สิมีหมอกส่วนหลายแหละครับยามมื้อเช้า ลงเขานี่ประมาณ2 กิโลครับประมาณนี้ครับ มันก็บ่ได้ลงไวหรอกครับเกียร์2พี่น้อง ลงเรื่อยๆครับ โอ้ยหมอกไงพี่น้องเห็นบ่ พูดเหรอเต็ม ข้างหน้าพุ่นนะครับ จัดเลย เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง ติดกระจกแล้วครับ ล้างกระจกหน่อยพี่น้อง เย็นนะ ลงห้วยขี้เถอะครับเขาเอิ้นหม้องเนี่ย ลงหม้องเดียวครับลงเขา บ่ลงหลายปานใด หมอกเต็มพี่น้องเอ้ย พาลงศูนย์แม่ก่อครับพี่น้องหมอกครับ โอ้ยสุดจัดเลยพี่น้อง พุ่นน่ะอย่างสูงเลยครับ มุมสูงมุมสูงพี่น้อง ชัดบ่ครับ เบิ่งแดดกำลังออกครับหม้องหั้นพี่น้อง สุดยอดแล้วครับ เห็นไหมพี่น้องข้างหลังผมอะ อย่างคักเลยครับหมอกครับ ลงของแล้วนะครับพี่น้อง แวะเล่นจักหน่อยครับ พักรถแล้วครับพักคนพร้อม แล้วก็ ลงของเสร็จครับพี่น้อง พักจักหน่อยก็สิกลับแล้วครับ พาเบิ่งน้ำข้างทางครับพี่น้อง โอ้ตื่นเบิดว่าอิหยังงูครับโอ้ย ไปแล้วพี่น้อง โอ้ผมตื่นเบิด พวกคนนึง กำลังเว้าอยู่โอ้ย หัวใจแทบวายเนาะ <laughs> มันคือตัวใหญ่เลยพี่น้องไม่กล้าลงไปวะ โอ้ยถ่ายบ่ทันมึงอะผมก็ตกใจว่าผมพี่น้องเอ้ย นี่ละเข้าไปนี่ละ โอ้ยกำลังย่างลงมา <laughs> หัวใจแทบวายพี่น้องเอ้ย โอ้น้ำใสขนาดเลยครับพี่น้องไหลนี่ก็ไหลลงแม่น้ำเมยครับ ข้างบนก็สิเป็นทางครับที่มานะครับพี่น้อง ฮะแวะเล่นจักหน่อยพี่น้อง โอ้ใสอีหลี ปลาบ่นั่นน่ะ เห็นปลาจักตัว ใสปานนี้ แต่ว่าเขาเจ้าหาขายนี่มีแต่ตัวใหญ่นะครับปลาแม่น้ำเมยครับ โอ้ผมยังตื่นงูบ่เซาอยู่เนาะพี่น้อง ไม่เป็นไร เนี่ยสไตล์แฮ็กบ่าวดอยครับพี่น้อง ถ่ายแต่ป่าแต่เขาแต่น้ำแต่ถนนหนทางไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ สำหรับการรับชมครับ ตามรับชมครับพี่น้อง ถ้าบ่ได้ติดตามก็ตามผมนะพี่น้อง กดติดตามให้ผมหน่อยเด้อพี่น้อง เพื่อจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆ ออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้องใสบ่น้ำ โอ้ย อย่างใสเลย อาบลองเด้เนาะ ฮ้อนๆ เลย ทางเทิงนี่สิเป็นไฮ่นาครับ แต่ว่าข้ามไปบ่ได้หรอกพี่น้อง น้ำหลาย เอารถมาล้างเลยเด้อ ลงล้างได้สบายเลยนะ น้ำพี่น้อง มันเป็นหินครับ โอ้ย ใต้สะพานนี่เย็นขนาดเลย มันกองไฟอยู่ครับ น่าจะมีคนมาหาปลาอยู่บางช่วงอะ มันมีปลาซิวปลาหยังปลาน้อยๆ ล่ะพี่น้อง ผมก็บ่รู้จักดอกปลาหยัง ปลาลายๆ น้อยๆ บ่เคยกินจักเทื่อดอก บ้านเฮาบ่มีเนาะ บ้านเฮามีแต่ปลาซิวเนาะพี่น้อง อันนี้มันเป็นปลาภูเขา ปลาจั่งใดบุ ผมบอกบ่ถืกคือกันพี่น้อง โอ้ย หลายอย่างแฮงเลยพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ ย่างลงไปบ่ได้ดอกพี่น้อง รองเท้าสิเปียก ใส่รองเท้าอยู่ครับ โอ้ ถ้าเอาขามานำนี่ อาบน้ำสบายเลยพี่น้อง เย็นจ่อยๆ เลยนะ โอ้ ใสกะด้อกะเดี้ยเนาะ น้ำก็เลย พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ